หวัดดีค่ะดูรัดค่ะเพลงโปเกมอนปิจาจู พร้อมไอเป็นโปเกมอนลิปติดปรีจาจู ไอเป็นโปเกมอนอาลี ไอเป็นโปเกมอนอัปลี ไอเป็นโปเกมอนโลโก โปเกมอนโปเกมอนบีบมะนาวข้าวหู พ่อมึงตายเอหมวยเห็นแต่ต้องตากู โปเกมอนโปเกมอนบีบมะนาวข้าวหู ปูหมาอุขาวหมูคิดจะเบี้ยวหนีกู โปเกมอนโปเกมอนบีบมะนาวข้าวหู พ่อมึงตายหมวยเห็นแต่ตั้งตากู โปเกมอนโปเกมอนบีบมะนาวข้าวหู ปูมาอุกูขาหมูที่จะเบี้ยวหนีกู ไอเป็นโปเกมอนลิติปิจาจู ไอเป็นโปเกมอนอาลี ไอเป็นโปเกมอนอัปลี ไอเป็นโปเกมอนโลโก โปเกมอนโปเกมอนบีบมะนาวข้าว พ่อมึงตายไอ้หมวยเห็นแต่ตั้งตากู โปเกมอนโปเกมอนบีบมะนาวข้าว ปูมาอุขาวหมูคิดจะเบี้ยวหนีกู โปเกมอนโปเกมอนบีบมะนาวข้าว พ่อมึงตายไอ้หมวยเห็นแต่ตั้งตากู โปเกมอนโปเกมอนบีบมะนาวข้าว ปูมาอุอูหมูที่จะเบี้ยวหนีกู ขอบคุณค่ะ